เบิดคำสิเว้าพอหูข่าว แม่บังยังมา กำลังฮะ จะหมักโค้งไก่ใส่จะเป็นหมักโค้งไก่คืออีเปนะแม่บัง เมื่อแม่บังบังซื้อโครงไก่ในราคายี่สิบบาท อันใดอีกโอมามาหน่อยนะจะซื้อไปให้มาจนนะ อืม เอาสิมาหนีจอนสิกลับมาแล้ว โอ้มันสิมาหาโมงแรง สิไปหาไอ้จูนพร้อม โอ้ไปพูน ได้เงินพอเอาเงินไม่เจ้าน่ะโอ้ยมาดีแต่สู่อย่าปากอย่าปากลูกกูเสียเงินไม่กลัวอีห่าลำเมืองกันบ่ มาจากนั้นแม่บังบังก็จะด้วย เมื่อแม่อาบังบังอารมณ์ดี แม่บังบังก็จะด้วยตลอดกาล โอ้ยไทยทำกับบาแสบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไฟรถมาดับ ไฟรถดับพ่อแม่เอ้ยไฟดับดูดู ไฟบ้านหมดเจ้าดับผู้ข่อยบ่ไฟดับบ่อยู่พุ่น ดับบ่ ดับเพื่อกันเอาขี้ขาเข้ามาจัง หิ้งจังให้แต่ละไฟนี่ก็ได้จะว่ามันไม่บ้านยามาพี่เลี้ยว ยามจากนั้นเจ๊บัวบานก็จะเปิดจุก และเจ๊บัวบานก็จะบอกแม่บังบังว่า วันนี้แม่บังบังจะต้องดื่มกระทิงแดง ยำแมงก่อน ฮอนลายมาแม่บัง ใครเนี่ยเฮียบ่แตกบ่แตกนะจะว่าบอม เป็นตาสั่งนะจะว่าบอมอหยังล่ะ ฮะ ไผเป็นจังใด อีจอมนสิมาติมันเนี่ย บอกมันมาหาคอยนี่เดี๋ยวก็จะทายทำจะครีบ ย้ำจากนั้นแม่บางบางก็จะรับกระทิงแดงเปิดฝาของเรา และแม่บางบางก็จะพูดคำว่ายำอืมสะบัดบอบตลอดการ all the way you say that เขาจะกำลังจะขับรถมาหาขับมอเตอร์ไซค์มา จากไปเล่นไพ่กันนะอ่ะก็ดีแท้ เล่นไพ่กับไอ้จูนเจจูนน่ะเจจูนปอกเด้งเต็ง หาเบาแล้วทำแบบบัง หนึ่งสองสามสี่ขาพอดี โอ้ อย่าปากว่าปวดหัวเบาลายเบา ให้เบายางเบาอยู่ว่าสั่นเบาจำจำมันมาเป็นบังเนาะเจ้าเมื่อยบ่ ปวดหัวฮะเมื่อเห็นมุมมามุมมาใส่เจ้าเตี๋ย เป็นแม่แม่เราก็เดียวแต่บ่เต็นแต่บ่ตีสังกะสีใส่มัดรถไม่บัง อ่า เจ้าก็ย่านทีที่หลังเจ้าอย่าไปย่านเจ้าบอกว่าก้อนหินเลี้ยวดึกสังกะสีเฮี้ยนแม่มันลวดไปย่านมันยัง หืม ย่างมาเฮ็ดตุกคุมตุกคุมเอาเสียบโปกหนามาสีขาวบ่สีขาวคุณคุณเลยแฮ่สิบ่แฮ่สิบ่เจ้ากำปั้นเดือกเซแมนโดดเอาแสลำมันโดดมีแท้งมันพอบเลยไม่แต่ย่านแต่แม่บังฉันกลัวฉันหวาดกลัวเหลือเกิน I'm scaring yum I don't like it ยอมยอมแต่สร้างมันบทหนึ่งแล้วสารเพื่อนบ้านข้างบ้านธรรมดาละแม่เอ่ยปัญหายาเสพติดมันกันหลายว่าสันบ้านเขาจะว่าบ่แม่บังจะบังบักตาลไหมก็ก็บักกาทายทำมันมันก็ตาลโลโลเลเลใส่ข่อยอืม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 เป็นแต่ยานน่ะเฮ็ดหมุบมาบหมุบมาบอยู่อีหาเดียเขายังผีหลอกนี่ย่างไปย่างย่างมั่งสิแบบตะคุ่ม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 ปิดหน้าพร้อมอืมแล้วก็ <sniffs> นี่สิบ่เอาบักห้าลำยางไม่จะจะบ้าว่ามันจะค้ำแผ่อืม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 ปล่อยมันไปแม่เอ่ยไฟเราดับเราไปเห็นหน้าดาราซ้ำขี้ข้าหน้ายากเขายำยำเอ้าทีหลังเอาสิเดินเนี่ยเอานี่ตีปากฉลามปกชวกอืมมึงเจอกูวะด้วยปาฏิโทมึงสั่งการหล่อแหลกูแทนบ้างมึงอย่าเรียกทีเรียกแค่เด้อบางทีเด้ออืมมึงเศร้าเดี๋ยวนี้ understand เปิ้นเบิ่นเปิ้นละเบิ่นเปิ้นเบิ่นนะลำเปิ้นเปิดเบิ่นห้างปีกลำอีกละสละเวินสละเวินโยกย้ายเขินเขินอะละว่าโยกย้ายเขินเขินไม่บังบังลำเปิ้นจะไปสวีวีวีงเสียงกองน้ำอีดังมาตุ้มเตินตุ่มแล้วแต่ละตุ้มเตะตุ้มเตินตุ่มแล้วแต่ละเติมเตะตุ้มเตินอามรณะบินแม่บ้านซะบินบินไวๆเออไปซะแม่เอ่ยปวดหัวนะมันบอมอืมไปซะแม่มโนราประทาเด้อบางทีแม่ไปบังอืมไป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 เออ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 ค่อยๆมียันอยู่ก็ไปยันแม่มันดอม